ปัญญาประดิษฐ์กำลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมดั้งเดิมทั่วประเทศจีน โดยภาคยานยนต์ถือเป็นแนวหน้าในการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ ข้อมูลล่าสุดเผยให้เห็นถึงการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของการใช้รถยนต์อัจฉริยะ โดยตัวเลขของสมาคมผู้ผลิตยานยนต์แห่งประเทศจีนหรือ ซี เอ เอ ระบุว่า ในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จีนมียอดจำหน่ายรถยนต์อัจฉริยะถึง สิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ล้านคัน เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน หรือคิดเป็น เจ็ดสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของยอดจำหน่ายรถยนต์ทั้งหมดในประเทศ ขณะเดียวกัน สมาคมผู้จำหน่ายรถยนต์แห่งประเทศจีนรายงานว่า ส่วนแบ่งตลาดของรถยนต์อัจฉริยะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็น ห้าสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ขณะที่เมืองซู่โจวมณฑลเจียงซูทางตะวันออกของจีน บริษัทเทคโนโลยี เอ ไอ แห่งหนึ่งเปิดเผยว่า จำนวนรุ่นของรถยนต์ที่ติดตั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะเพิ่มขึ้นจากเพียง หนึ่ง รุ่นในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็น ยี่สิบหก รุ่นภายในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และมีการร่วมพัฒนารถยนต์มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ รุ่น ณ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มการพัฒนาอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีนี้